สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นแหนบกระไหลทองหลังเข็มกลัด หลวงพ่อโอดวัดจันเสนปีสองห้าสองสี่ ออกวัดหัวเขาตาคีนะคะพี่ สภาพสวยองค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หลังพับปิดตานะคะพี่จังหวัดชลบุรีปีสองห้าหนึ่งเก้าเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่สภาพสวยมาก องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระนาคปกอาจารย์ชุมชัยคีรี ปีสองสี่เก้าเก้านะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยหายากน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท หลังหนุมานเชิญธงนะคะพี่รุ่นฉลองเรือนไทยปีสองห้าห้าสาม เป็นเนื้อทองแดงนะคะองค์นี้ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปรสภาพสวยองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน ออกวัดเจดีย์นะคะพี่จังหวัดนครศรีธรรมราชปีสองห้าสามแปด เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่สภาพสวย องค์นี้นะคะขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม หลังหนุมานนะคะพี่ครบเก้าสิบปีจังหวัดราชบุรีปีสองห้าสองเจ็ดนะคะพี่ เป็นเนื้อทองแดงสภาพใช้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเกษมสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง มณฑลทหารบกที่เจ็ดนะคะพี่สร้างปีสองห้าหนึ่งแปด เป็นเนื้อปากก้าหน้ากากกระไหล่ทองนะคะพี่สวยมาก องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระหูยาน หลังจปรนะคะพี่วัดลาดบพิตร รุ่นปืนแตกปีสองห้าหนึ่งสามสภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเสือหล่อโบราณหลวงพ่อคง วัดวังสับพรสจังหวัดจันทบุรีนะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมดูง่ายน่าบูชา องค์นี้นะคะขอที่สี่ร้อยนะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งอาจารย์วิริยัง วัดธรรมมงคลนะคะพี่กรุงเทพ เป็นเนื้อทองผสมนะคะ บรรจุกิ่งนะคะพี่สภาพสวย ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ สภาพสวยเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะสี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อชม วัดตะลุกนะคะพี่จังหวัดชัยนาทปีสองห้าหนึ่งห้าเป็นเนื้อทองผสมอุดตะกั่วนะคะพี่ ดูง่ายสภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จคะแนน หลังยันตีนะคะพี่ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปีสองห้าหนึ่งสองเป็นเนื้อผงเกตนะคะพี่สภาพสวยดูง่าย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จคะแนน หลังตาแผ่นดินนะคะพี่หรือสมเด็จเผ่าหลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสก ปีสองสี่เก้าห้านะคะพี่สภาพดีมาก องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผง พิมพ์ปกโพใหญ่นะคะพี่ปีสองห้าหนึ่งสอง เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกีบบัวหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ จังหวัดนครสวรรค์ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เป็นเนื้อผงสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายพิมพ์ฐานแซม ฝังตะกรุดทองนาคเงินนะคะพี่ปีสองห้าสามแปด หลวงพ่อแพรพิกุลทอง สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ ลายสวยเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตรุ่น รวยทันใจฟ้าประทานเสาห้าปีสองห้าหกสามนะคะพี่ ต่อโค้ดสภาพสวยน่าสะสมองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเก่าไม่ทราบที่ สภาพสวยสมบูรณ์น่าบูชานะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระนาคปก เนื้อสามกษัตริย์นะคะพี่ฝังตะกรุด หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปีสองห้าสี่ศูนย์ สภาพสวยนะคะพี่เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้ องค์นี้นะคะขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อแบนวัดภูน้อยหลังเศรษฐีเรือทองนะคะพี่จังหวัดลพบุรีเลี่ยมเดิมสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะขอที่สี่ร้อยนะคะสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังกรุงเทพปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะพี่เป็นเนื้อผงหายากดูง่าย องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ